แต่งงานกับนางสนมโง่ บทที่181แม้เยเว่คงจะมีความปรารถนาแรงกล้าภายในใจแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกไปที่จริงอันชีซีจะเกลียดเขานั่นก็เป็นเรื่องที่ถูกแล้วเพราะเขาทิ้งเธอไปดื้อๆแบบนั้นทำให้เธอต้องเผชิญกับเรื่องเลวร้ายด้วยตัวเองเขาไม่รู้ว่าจะชดใช้มันคืนเธอได้ยังไงอีกอย่างในเวลานี้อันชีซีกลับกลายเป็นใครอีกคนไปแล้ว เยเว่คงกดริมฝีปากลงบนกลีบดอกไม้สดของอันชีซีอย่างไม่รู้ตัวเขากอดเธอแน่นขึ้นแต่แล้วน้ำตาของอันชีซีก็ไหลออกมาอย่างช้าๆจนอาบไปทั่วแก้มกระทั่งหยดน้ำนั้นกลิ้งไปตามมุมริมฝีปากของเธอหว่างฟันของทั้งสองที่ดูดกินกันมีรสเค็มขมขื่นของน้ำตา ทันใดนั้นดวงตาที่กำลังเคลิบเคลิ้มไปกับสัมผัสอ่อนนุ่มจากปากของเธอก็เปิดขึ้นเยเว่คงละหน้าห่างออกมาจากเธอพยายามปลอบโยนแม้ไม่รู้จะพูดอะไรมากไปกว่านี้ชีซีอย่าร้องไห้เลย มันเป็นความผิดของข้าเอง แต่ข้าไม่ชอบเลยที่เจ้าใช้คำพูดไร้หัวใจพวกนั้น มันทำให้ข้าโกรธหากเลือกได้ข้าก็ไม่อยากให้เจ้าเจ็บปวดจริงๆอันชีซีผลักเยเว่คงเต็มแรงใบหน้าเล็กๆนั้นยังคงเปื้อนน้ำตาความโกรธเดือดพล่านข้าเคยมอบมันให้ท่านครั้งหนึ่งแต่ท่านไม่ต้องการมัน ท่านดูถูกข้าตอนนี้สิ่งที่ข้าเคยให้มันไม่ใช่ของท่านอีกต่อไปแล้วแล้วท่านจะมาจมปลักอยู่ทำไมต้องการอะไรหรือ คำพูดคมเสียดแทงหัวใจของเย่คงแต่เขาก้าวเข้าหาอันชีซีใกล้ขึ้นอีกไม่สนใจแววตาท่าทางของเธอเลยเขาเพ่งมองเข้าไปในดวงตากลมโตเปียกไปด้วยน้ำของเธอแล้วพูดอีกครั้งอย่างมั่นใจถ้าอย่างนั้นมอบมันให้กับข้าอีกสักครั้งข้าขอเพียงโอกาสและครั้งนี้ข้าจะไม่มีวันปล่อยมันหลุดมือไป ฮ่าฮ่าตลกเสียจริงนะอันชีซีหัวเราะทั้งน้ำตาท่านคิดว่าท่านเป็นใครกันท่านไม่อยากได้ก็เพียงโยนทิ้งพออยากได้ก็ต้องคว้ามาให้ได้เสียเลยตลกมาก ตลกจริงๆ เจ้าอย่าคิดเช่นนั้นอย่ามีทีท่าเช่นนั้นต่อข้าเลย เจ้าอยากให้ข้าทำอะไรถึงจะยกโทษความผิดพลาดในตอนนั้นของข้าได้เยเว่คงเกือบจะทรุดตัวลงใบหน้าของเขาถูกทาด้วยสีซีดเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด หากเธออยากให้เขาฆ่าตัวตายในตอนนี้เขาก็จะทำโดยไม่ลังเล แต่จะให้ทำอย่างนั้นก็คงไม่ได้ เขารู้ว่าเขาเห็นแก่ตัวเขาเพียงอยากให้อันชีซีให้อภัยและกลับมาอยู่เคียงข้างกันอยากที่จะมองหน้าเธอตลอดเวลาแม้เธอจะไม่สนใจเลยก็ตาม อยากจะชดใช้ความผิดหรืองั้นเอาแบบนี้ไหม เรื่องที่แล้วมาก็ให้แล้วกันไปข้าไม่โทษใครทั้งนั้นข้าโทษเพียงตัวข้าและชีวิตข้าที่ดูจะตกกรำมากไปก็เท่านั้นแต่เยเว่คงข้าเกลียดท่านแม้จะเคยชอบจนสุดหัวใจก็ตามแล้วการที่ท่านกระจองแองอยู่แบบนี้มันเพื่ออะไรหรือเพราะคำที่เขาว่ากันว่าผู้ชายยิ่งได้น้อยก็จะยิ่งอยากได้มากนั้นมันจริงอย่างนั้นหรืออันชีซีร้องตะคอก เยเว่คงมองดูเธอด้วยร่างแข็งทื่อไร้ซึ่งคำพูดไปชั่วขณะ ลูกศรนั่นที่ท่านขว้างมันใส่ข้า มันคือชีวิตที่ท่านมอบมันให้ข้านั่นแหละ สิ่งที่ท่านติดหนี้แต่นับจากนี้เป็นต้นไปมันจะไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างเราอีกต่อไปแล้วท่านไม่ต้องทำเหมือนข้าเป็นเด็กๆไม่ต้องมารับผิดชอบชีวิตข้า เธอยังคงพรั่งพรูสิ่งอยู่ในใจออกมาไม่ยอมหยุดก่อนจะหันหลังจากไปโดยไม่กลับมามองอีกเยเว่คงยังคงยืนนิ่งงันอยู่อย่างนั้น ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังไม่มีอีกแล้วอันชีซีคนเดิมตายไปจากโลกนี้แล้ว เธอเคยชอบเขามากเสียขนาดนั้นแล้วจะไม่ชอบไม่รักอย่างง่ายดายขนาดนี้ได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้เว้นแต่ว่าเธอไปรักคนอื่นเมื่อความคิดนี้ผุดขึ้นในหัวของเยเว่คงไฟอันดุเดือดก็ลุกโชนขึ้นภายใน เผาผลาญเหตุผลที่เคยมีไปจนหมดสิ้น อันฉีซีอย่าพูดคำเหล่านั้นออกมานะใช่อาจจริงที่เจ้าเกลียดข้าและมันไม่ผิดเลยที่เจ้าจะด่าว่าข้าข้าควรจะแบกรับมันไว้ เพราะข้าควรได้รับมัน แต่ข้าไม่อาจคิดเป็นอื่นได้ว่านี่ไม่ใช่เหตุผลแท้จริงที่เจ้าตัดสินใจทิ้งข้าตอนนี้เยเว่คงตะคอกกลับ ทิ้งเหรอเขากล้าพูดมาได้ยังไงกันว่าข้าทิ้งเขาเขาต่างหากเขาทั้งหมดไม่มีเลยใครสักคนที่จะสนใจชีวิตฉันว่าจะอยู่หรือตาย อันชีซีข้าผิดไปแล้วข้าเต็มใจจะรับผลทั้งหมดที่ข้าก่อไว้หากเจ้าไม่อาจยกโทษให้ข้าข้าก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อวันหนึ่งเจ้าจะอภัยข้าอย่าตัดสินใจเช่นนี้เลยขณะเยเว่คงร้องประโยคพวกนั้นออกมาอันชีซีก็ยังเดินต่อไปไม่หยุดไฟในใจของเยเว่คงที่ลุกโชนบัดนี้มันลามขึ้นมาอยู่ในดวงตาของเขาความโกรธแผ่รัศมีรอบๆตัวอย่างน่าหวั่นกลัว เจ้าในวันนั้นกับเจ้าในวันนี้ช่างต่างกันลิบลับเป็นเช่นนี้ล้วนเพราะเจ้ามีใจให้ใครอื่นเจ้าตกหลุมรักเป่ยถังเซียน เจ้าจึงจะทิ้งข้าใช่หรือไม่จู่ๆร่างใหญ่ของเยเว่คงก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าขวางทางอันชีซีเอาไว้ เธอหยุดนิ่งมองดูเขาอย่างสงบและเงียบงันคน ที่อันชีซีรักตั้งแต่แรกเริ่มจนกระทั่งถึงวันนี้ก็คือเป่ยถังเซียนเธออาจจะเคยชอบเยเว่คงและแม้เธอจะสับสนอยู่บ้างแต่เธอก็พูดอะไรออกไปไม่ได้จริงๆบทที่182ข้าอาจจะเคยชอบท่านก็จริง แต่ในเวลานี้เวลาที่ข้าโตขึ้นความรู้สึกเหล่านั้นมันถูกปิดผนึกไว้จนฝุ่นเกาะให้ปลิวไปตามลมหมดแล้ว มันไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้วอันฉีซีพูดอย่างช้าๆทุกคำที่ออกมาจากริมฝีปากเล็กบอบบางของเธอกลับเชือดเฉือนหัวใจของเยเว่คงให้สีแดงจางลง และเธอยังคงพูดมันต่อไปอันฉีซีที่ท่านเห็นอยู่คืออันฉีซีที่กลับมามีชีวิตอีกครั้งแล้ว เธอเต็มไปด้วยความสดใสและสีสันที่แต่งแต้มอยู่ในตัว อันฉีซีในตอนนี้ถูกนำมาโดยชายชื่อเป่ยถังเซียน หากหัวใจของเยเว่คงมีเสียงมันคงจะดังเปราะเขาทั้งโศกเศร้าทั้งผิดหวังเจ้าตกหลุมรักเขาจริงๆแท้แล้วเยเว่คงอาจจะรู้ก็ได้หากเขาสังเกตมากกว่านี้ขึ้นอีกหน่อยทุกครั้งที่เกิดปัญหาต้องตกอยู่ในภาวะเลวร้ายอันชีซีจะมองหาเป่ยถังเซียนก่อนเสมอเมื่อตาของทั้งสองจ้องมองกันพวกเขาก็เข้าใจกันดีโดยไม่ต้องพูดอะไรราวกับว่าทั้งสองถูกสร้างมาเพื่อกันและกัน การครั้งหนึ่งความอ่อนโยนนี้ควรจะตกเป็นสิทธิ์ของเขา แต่เขากลับพลาดมัน เป็นเขาเองที่เลือกสละสิทธิ์ ใช่ ข้ารักเขาไม่มีใครทำให้ข้ารักอย่างหลงไหลและเต็มใจได้มากเช่นนี้เป่ยถังเซียนเป็นชายคนแรกที่ทำให้คนอย่างอันชีซีคนอย่างข้าตกหลุมรักได้อย่างแท้จริงคนแรกในชีวิตของข้าแม้เสียงของอันชีซีจะแผ่วเบาแต่มันกลับมีโทนหนักแน่นดังหิน ลมแรงโบกพัดไปมาในอากาศหอบเอาฝุ่นบนพื้นดินความชื้นจากทะเลสาบเข้ามากลิ่นของฤดูร้อนปนกับกลิ่นความเศร้าโศกและกลิ่นหนึ่งที่ไม่ชัดเจนนัก แต่ยังพอรับรู้ได้ว่าเป็นรสหวาน เจ้านี่ช่าง โหดร้ายจริงๆสายลมพัดผ่านใบหน้าเยเว่คงผมสีดำค่อยๆม้วนอยู่ข้างหลังเขาเบาๆอันฉีซีไม่พูดอีกต่อไปเธอเดินไปรอบๆและคิดว่าเยเว่คงประกาศยุติเรื่องนี้แล้วเธอไม่อาจข้องเกี่ยวในชีวิตเขาได้อีกต่อไป แต่ในความจริงที่เธออาจคิดไม่ถึงนี่เป็นจุดเริ่มต้นของพวกเขาต่างหากทั้งสองถูกลิขิตมาให้มีส่วนร่วมพัวพันในชีวิตของกันและกัน อันชีซีเดินผ่านต้นไม้ใหญ่เธอจ้องมองมันด้วยสายตาสงสัยเล็กน้อยเห็นรอยนิ้วมือหนึ่งประทับลงบนเปลือกไม้อย่างชัดเจนแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจมันมากนัก ในขณะที่เยเว่คงยังมีความโกรธอยู่อย่างล้อนอกความเสียใจภายในไม่อาจถูกระบายออกไปได้ จู่ๆเขาก็ถกแขนเสื้อขึ้นเงยหน้ามองท้องฟ้าด้วยใบหน้าดุร้ายเส้นเลือดปูดออกมาตามลำคอร้องคำรามดังเสียงมังกรเลือดถูกกลั้นกักไว้ที่หน้าอกแทนที่จะกระอักออกสู่ปากแต่แล้วเขาก็พ่นของเหลวข้นนั้นออกมา ใครก็ตามที่รู้จักศิลปะการต่อสู้เมื่อได้เห็นการกระทำของเขาตอนนี้คงคิดว่าเขาต้องบ้าไปแล้วแน่ๆอันชีซีรู้สึกว่ามีใครกำลังจ้องมองเธออยู่จากที่ใดที่หนึ่งแต่เมื่อหันกลับไปมองรอบๆเทไม่พบอะไรเลยหรือเธอจะรู้สึกผิดจนกังวลมากเกินไป ทันทีที่เธอหันหน้ามาเพื่อเดินต่อเธอก็ตัวสั่นสะท้านด้วยความหนาว ใครนะอันฉีซีหันหลังกลับมาอีกครั้งเธอตะโกนออกไปเต็มเสียงอย่างไม่รู้ตัวแต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินอกจากคนบนถนนที่เดินอยู่อย่างประปรายและมองเธอด้วยความประหลาดใจ เธอส่ายหัวไปมากับตัวเองสงสัยคงเป็นอาการวิตกกังวลอันฉีซีเดินผ่านมาจนกระทั่งถึงทางแยกในตรอกจู่ๆก็มีแรงมหาศาลออกมาคว้าตัวเธอไว้ปิดปากเธอทันก่อนที่เธอจะได้เอ่ยเสียงใดออกไป บทที่183ร่างของอันฉีซีถูกกดเข้ากับผนังเย็นชื้นปกคลุมด้วยตะไคร่น้ำหืมเสียงนั้นที่เธอคุ้นเคย ข้าไม่ยักรู้ว่าเจ้าจะป่าเถื่อนได้มากขนาดนี้ กัดมืออย่างกับแมวป่าหรือที่จริงเป็นหมาโง่หรือเสียงทุ้มต่ำหวานแหบแห้งเล็กน้อยเป่ยถังเซียน ท่านฉีซีพูดติดอ่างฟังไม่ได้สับอยู่นานดวงตาเธอเบิกกว้างด้วยความโกรธและตกใจนี่เป่ยเป่ยคนก้นเหม็น ท่านทำให้ข้ากลัวแทบตายข้าคิดว่าท่านเป็นปีศาจซักเสียอีก เป่ยถังเซียนไม่ได้สนใจคำพูดของอันฉีซีเขากลับยิ้มพลางหัวเราะเบาๆมองเธอด้วยความเอ็นดูปีศาจแซกหรือ เจ้าชอบแบบนั้นก็ไม่บอก แขนแข็งแกร่งอบกอดเอวที่อ่อนนุ่มของเธอไว้เขาก้มหน้าลงกำลังจะประทับจูบแต่เมื่อเขาเข้ามาใกล้ขึ้นอันฉีซีก็เห็นฝุ่นผงของเปลือกไม้บนใบหน้าของเขาโอ้ที่เธอนึกสงสัยเธอไม่ได้คิดไปเองเขาสะกดรอยตามเธอแอบฟังเธอนี่เองไม่น่าละเพราะเขาได้รู้ความในใจของเธอเขาถึงได้ดูมีความสุขขนาดนี้ แต่ดวงตาของอันฉีซีก็รีลงอีกครั้งอย่างนั้นเขาก็ต้องเห็นเยเว่คงจูบเธอ เป่ยเป่ยอันฉีซีคว้าเอวเป่ยถังเซียนมากอดไว้ถูหน้าเล็กๆของเธอไปมาบนเสื้อผ้าของเขาทำเสียงนุ่มอ่อนหวานผิดปกติคล้ายเป็นการขอโทษเขาไกลๆอันที่จริงตั้งแต่ที่เป่ยเซียนรู้ว่าฉีซีไม่ได้กลับไปที่ห้องเขาก็รีบออกตามหาเธอ แต่ผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ยังไม่พบเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าตัวเองจะมีเวลาไล่ล่าตัวผู้หญิงด้วยเขารู้สึกแทบบ้าทั้งไม่สบายใจทั้งกังวลความรู้สึกตีกันมั่วไปหมดจนเขาต้องวางร่างสูงสักของตัวเองลงถามคนขายในร้านชำเล็กๆว่าเคยเห็นเจ้าหญิงของเขาบ้างหรือเปล่าชายหนุ่มพูดว่าเห็นนางเดินผ่านมาที่นี่และไปที่นั่น เป่ยเซียนรู้สึกงุนงงเขาพยายามค้นหาเธอแถวนั้นซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็ยังไม่พบแม้แต่ร่องรอยเลยจนเขากลับไปที่นั่นอีกครั้งและในครั้งนี้เขาพบเธอเข้าจริงๆแต่ไม่ได้พบเธอเพียงคนเดียวเยเว่คงก็ด้วยในเวลานั้นเขารู้สึกโกรธจนเลือดขึ้นหน้าแต่เมื่อเดินเข้ามาใกล้ขึ้นกระทั่งได้ยินคำพูดของอันฉีซีความรู้สึกทั้งหมดก็พานหายไป เป่ยถังเซียนเป็นผู้ชายคนแรกในชีวิตที่ข้าตกหลุมรัก เขาจำไม่ค่อยใกล้เหมือนกันว่ามีผู้หญิงกี่คนที่เคยพูดแบบนั้นกับเขาแต่มันดูไม่น่าเชื่อดูจะไม่ใช่ความจริงเท่ากับคำพูดของหญิงสาวที่ชื่ออันฉีซีเลยเขาไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นทั้งสองถกเถียงอะไรกันอยู่ไม่รู้อดีตที่ผ่านมาของเยเว่คงและฉีซีไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันฉีซีรู้สึกอย่างไรต่อเขาแต่ทั้งหมดนั้นไม่สำคัญแล้วหัวใจของเธออยู่ที่เขา มันจะเป็นเช่นนี้ตลอดไปเขาเชื่อสุดหัวใจ บทที่184ถ้าข้าไม่ได้มาหาเจ้าในครั้งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเป่ยถังเซียนโพล่งออกไปหลังจากรู้สึกหดหู่ใจอยู่ครู่หนึ่ง เรื่องนั้นข้าก็ไม่รู้ แต่เป่ยเป่ยทำไมท่านจะไม่มาหาข้าท่านไม่รักข้าแล้วอย่างนั้นเหรอชีซีรีตาลงเธอหันหลังกลับใส่หน้าเขาเร็วกว่าพลิกหน้าหนังสือเสียอีก ไม่ใช่อย่างนั้นเป่ยถังเซียนสวนขึ้นทันควันข้าแค่หากมันเกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นอีกเล่า เจ้าทำให้ข้าต้องเป็นห่วงไม่สบายใจออกตามหาเจ้าทุกคนทุกแห่งราวสิงโตที่สิ้นหวัง มันก็แล้วแต่เรื่องนี้หากท่านทำสิ่งที่ไม่น่าให้อภัยท่านก็ต้องรู้แก่ใจว่าไม่ควรออกตามหาข้า เพราะต่อให้ท่านเจอข้าข้าก็จะไม่กลับไปชีซีพูดอย่างเคร่งขรึมจริงๆแล้วเธอแค่อยากเตือนเป่ยเซียนว่าอย่าทำผิดพลาดอีก โดยเฉพาะอย่างเช่นเรื่องในวันนี้ เป่ยเซียนได้ยินอย่างนั้นเขาก็รู้สึกหงุดหงิดใจมากขึ้นอีกนี่เธออยากจะให้เขาตรอมใจตายหรือยังไงกันเจ้านี้ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่โหดร้าย ขอบคุณสำหรับคำชมละอันชีซียิ้มร่า แน่นอนว่าพายุลูกเล็กๆจะผ่านไปเช่นนี้ เป่ยถังเซียนไม่ได้ยึดติดกับความขุ่นใจที่ผ่านมาชีซีก็เช่นกันแต่สิ่งที่เดียวที่อาจพลาดไปชีซีคิดว่าเป่ยเซียนได้ยินทุกอย่างที่เธอคุยกับเยเว่คงมันทำให้เธอไม่ค่อยสบายใจเฝ้าคอยสังเกตปฏิกิริยาของเป่ยเซียน ฟ้าหลังฝนส่งสัญญาณเป็นการเริ่มวันใหม่ทั้งสองต่างกลับมาสดชื่นอีกครั้งปากเล็กๆของอันชีซีถูกทำความสะอาดอย่างอ่อนโยนก็จริงแต่ดวงตาของเขากลับเย็นขาดูผิดแปลกไปดูดกลืนมันอย่างเร่าร้อนและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเป่ยถังเซียนอย่ามาทรมานข้าแบบนี้นะชีซีดึงมือใหญ่ออกด้วยความโมโหแม้เสียงเธอจะร้องดุคำรามแต่ในตากลับมีน้ำเป็นส่วนประกอบบอกถึงความอ่อนแอ เป่ยเซียนเห็นอย่างนั้นดวงตาเย็นชาก็พังครืนลงเขาเอื้อมมือออกไปคว้าเธอกลับเข้ามาไล้วางเอวของชีซีไว้แนบกายรอยยิ้มปรากฏขึ้นอย่างชั่วร้าย คนเจ้าเล่ห์หลอกลวงดวงตาชีกลับมายิ้มอีกครั้งระลอกคลื่นน้ำนั้นเลือนหายไปอย่างนั้นแล้ว เจ้าก็เป็นคนงี่เง่าตัวเล็กคนหนึ่งเต็มใจที่จะถูกหลอกเป่ยถังเซียนเลิกคิ้วขึ้นแววตาแห่งความรักอันลึกซึ้งส่องประกายผ่านดวงตาแคบเขาค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าหาปากสีแดงของเธอแล้วถอนหายใจขึ้นมาทำไมล่ะ อยากให้อ่อนโยนมากขึ้นอีกเหรือนี่ข้าแทบไม่ได้ออกกำลังเลยนะ อันชีซีค้อนกลับหรือมันใช่แบบนั้นหรือ เสียงหัวเราะต่ำดังออกมาจากลำคอของถังเป่ยเซียนซีเอ๋อเจ้าเป็นของข้าทั้งหมดในตัวเจ้าเป็นที่รักของข้าเด็กน้อยที่ข้ารักมากที่สุดนับแต่วันนั้นเป็นต้นมาดูเหมือนว่าเป่ยถังเซียนจะตกหลุมรักการไล่ตามปากและลิ้นเขามักจะละเลียดฉีซีทุกครั้งที่มีโอกาสเพราะสำหรับเขาแล้วแค่เพียงพูดคุยกันทุกวันยังคงรู้สึกใกล้ชิดเธอไม่มากพอ แต่หลังจากความหวานซึ่งนี้กินเวลานานถึง1 เดือนก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งเข้าปะทะพวกเขาพระราชกฤษฎีกาของจักรพรรดินำส่งถึงที่ในศาลบอกถึงเรื่องราวของเชี่ยเคอโหลเธอถูกมอบตัวให้แก่เป่ยถังเซียนในฐานะนางสนม ที่ผ่านมาเจ้ามัวแต่ไปทำอะไรอยู่หือบรรยากาศภายในพระราชวังเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดปรมาจารย์ระดับสูงถูกถามเช่นนี้แต่เขาไร้ทีท่าลำบากใจมีเพียงรอยยิ้มเล็กๆห่วง เจ้าเห็นหรือไม่ว่าเซียนเอ๋อต่อต้านข้าแถมไม่เคารพคำสั่งข้าซ้ำๆอีกอย่างน่าอันชีซีไล่ขับรางวัลที่ข้ามอบให้ครั้งแล้วครั้งเล่าดูจงดูข้าในฐานะกษัตริย์ของประเทศจะไม่ถูกโลกนินทาได้อย่างไร เสียงจักรพรรดิมีแต่ความอึดอัด คับข้องใจ ในทีแรกเขาลดตำแหน่งอันฉีซีลงเพราะเขาอยากรักษาหน้าตาของตัวเองไว้อยากที่จะดูถูกเธอแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาคิดว่าคงดีกว่าหากจะมีโอกาสพาเธอกลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมอีกครั้งในอนาคตแม้ว่ามันอาจเป็นความลำบากใจที่ต้องกลืนน้ำลายตัวเองก็ตาม บทที่ 185 เด็กหญิงตัวเล็กๆที่ดูบอบบางราวกับดอกไม้กลับดื้อรั้นแข็งกร้าวจนน่าประหลาดใจคนอื่นต่างชื่นชมเธอที่กล้าต่อต้านกฤษฎีกาในสถานการณ์นั้นไม่ว่าเธอจะพึ่งอะไรก็ตามในการรวบรวมความกล้าหาญขึ้นมา แต่มันเป็นผลทำให้จักรพรรดิต้องเสียหน้าศักดิ์ศรีของเขาที่ผู้คนเคยยกย่องอยู่เหนือหัวลดลงเป็นอย่างมากคำนินทานั่นบ้านเมืองบ้างว่าเขาตามใจเป่ยทั้งเซียนเพราะรู้สึกรักและเอ็นดูกว่าใครอื่นทั้งที่ความจริตงอจักรพรรดิเป็นคนเย่อหยิ่งถือตัวเสมอมาเวลานั้นเขาเองไม่สามารถทนฟังเสียงนกเสียงกาได้อีกต่อไปแล้วทำให้ต้องใช้เล่ห์กลกับอันชีซีดูหมิ่นเธอให้ข้อกังขาพวกนี้ออกห่างจากตัวเขาให้มากที่สุดและบังเอิญว่าความวุ่นวายในมู่ตันที่ชีซีได้ก่อไว้ไม่นานนี้ดันเข้าหูของจักรพรรดิเข้าจนทำให้จักรพรรดิยื่นคำขาดกับเป่ ย่อถังเซียนเขาทั้งร้อนใจ ทั้งโกรธต้องการที่จะหาหญิงงามมาประเคนให้ถึงหน้าหลานชายเพราะเขาคิดว่าเป่ยถังเซียนหลานชายหัวแก้วหัวแหวนของเขากำลังตามืดบอดถูกผู้หญิงตัวเล็กๆธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอย่างอันชีซีควบคุมและเขาควรจะกลับมาตาสว่างในเร็ววัน อะไรเล่าจะดีต่อชายหนุ่มไปมากกว่าการได้มีหญิงไว้ในครอบครองมากกว่าหนึ่งคนในการเดินทางมาถึงพระราชวังของเป่ยถังเซียนในครั้งนี้จักรพรรดิคิดว่าเขาจะมาเพื่อขอบคุณยกใหญ่แต่หารู้ไม่ว่าเป่ยถังเซียนมีความคิดตรงกันข้ามกับเขาทั้งหมดทำให้คำพูดที่ออกจากปากเหมือนไฟสุมทรวงจักรพรรดิให้มอดไหม้ ท่านปู่ห่วง หลานชายขอขอบคุณท่านที่เมตตาและเอาใจใส่ แต่หลานขอโทษที่รับมันไว้ไม่ได้ หลานรู้ดีว่าหากผู้ใหญ่ให้ของขวัญ เด็กนั้นไม่ควรปฏิเสธแต่หลานอยากบอกท่านปู่ชีวิตของหลานในตอนนี้เต็มไปด้วยความสงบและอบอุ่นดีเพราะมีซีเอ๋ออยู่เคียงข้างหลานพึงพอใจกับสิ่งที่มีอยู่แล้วและไม่ต้องการให้หญิงนางใดมารบกวนความสุขระหว่างเราสอง เป่ยถังเซียนเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเขาอ่อนโยนนุ่มนวลขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ถึงอย่างนั้นความอ่อนโยนที่เป่ยเซียนมีในเวลานี้ กลับยิ่งคล้ายน้ำมันราดลงบนกองเพลิง เจ้าคิดจะต่อต้านกฤษฎีกาอีกครั้งอย่างนั้นหรือจักรพรรดิตอบกลับด้วยความขุ่นเคืองเป่ยถังเซียนใช้ความเงียบเข้าสู้เขาไม่ยอมพูดอะไรจนทำให้จักรพรรดิรู้สึกอึดอัดราวอกจะแตกให้ได้ เจ้าคิดเพิกเฉยต่อราชวงศ์เพียงเพราะอันฉีซีคนเดียวใช่หรือไม่เสียงตะคอกดังก้องขึ้นอีกครั้งจักรพรรดิตัวสั่นด้วยความโกรธภายในห้องโถงหยางซินมีเพียงเป่ยถังเซียนที่ยืนตระหง่านอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีใครชอบสิ่งนี้สิ่งที่ท่านมอบให้หรอกเป่ยถังเซียนจ้องมองจักรพรรดิก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมแน่นอนว่ามันยิ่งทำให้จักรพรรดิโกรธจนแทบจะคว่ำโต๊ะตรงหน้าแต่เป่ยถังเซียนยังคงพูดเหตุผลที่เขามีต่อไป เพราะข้ามีเพียงอันฉีซี ไม่ว่าเมื่อก่อนตอนนี้หรือกระทั่งในอนาคตก็ตาม นางจะเป็นของข้า และข้าจะเป็นของนางเท่านั้นเป่ยถังเซียนพูดเสียงแผ่วเบาและสั้นคล้ายว่าเขาคิดมาอย่างรอบคอบแล้ว จักรพรรดิค่อยๆชี้ไปยังเป่ยถังเซียนนิ้วของเขาสั่นหงึกงักเพราะความโกรธก่อนคำพูดเย็นชาจะกระอักตามลำคอออกมาออกไปเสีย เป่ยถังเซียนเองไม่ได้พูดอะไรอีก เขาเดินข้ามธรณีประตูสูงนั้นโดยไม่ลังเล ความโกรธของจักรพรรดิพลันเดือดดาดลมากขึ้นอีกและมันไม่น้อยไปกว่าขันทีฟูที่รู้เรื่องราวในภายหลังแม้ว่าเด็กตัวเล็กๆทั้งสองนั่นจะไม่มาเผชิญหน้ากับเจ้า แต่เจ้าก็ไม่ควรทำร้ายพวกเขาครั้งแล้วครั้งเล่าจริงอยู่ว่าข้าไม่สนใจเรื่องที่เจ้าก่อไว้ในอดีตแต่ครั้งนี้เจ้าทำเกินไป เจ้ามอบหญิงสาวจากซ่องให้ลี่เอ๋อแล้วมอบนางต่อให้กับเซียนเอ๋อ นี่มันบ้าอะไรกันขันทีฟูจ้องมองจักรพรรดิด้วยความไม่พอใจ เขานิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมาข้าแค่อยากจะรู้ว่าอันฉีซีจะทำอย่างไรต่อไป นางมีพลังมากนักมิใช่หรือคราวนี้ข้าเพียงอยากทดสอบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นด้วยหญิงสาวที่มีหลายอย่างเหมือนนาง ว่าแต่ท่านเองไม่อยากรู้ต้นตอแหล่งกำเนิดของเซี่ยเคอโหลหรือ55และโอแน่นอนข้าเปล่าจะพูดถึงนางในสถานะสาวซ่องหรอกนะ ขันทีฟูตกอยู่ในภวังค์เขาถามขึ้นด้วยความสับสนข้าไม่เข้าใจ ท่านหมายความว่ายังไงเซี่ยเคอโหลมีภูมิหลังอื่นหรือ จักรพรรดิยิ้มร่าขณะลูบหน้าผากช้าๆเขาตอบด้วยสายตาเฉียบคมมีเลสไนนางไม่ใช่หญิงธรรมดา ท่านคิดหรือว่าลูกสาวบุญธรรมของนายพลซีหญิง อักชาจะเป็นคนธรรมดา หืออะไรนะขันทีฟู่ลุกพรวดขึ้นทันทีเสียงบทสนทนาเปลี่ยนเป็นเสียงแผ่วกระซิบซีหญิงลูกสาวบุญธรรมของอักชาหรือ นางเป็นสาวซ่อง แล้วสาวซ่องจะมีลูกบุญธรรมได้อย่างไรกัน ข้าก็ไม่แน่ใจนัก แต่หน่วยสืบราชการลับไปพบตู้ลับในห้องส่วนตัวของนางเข้ามีจดหมายอยู่2ฉบับถึงนายพลอักชาเนื้อความกล่าวว่าอักชาคือลูกสาวบุญธรรมของเซี่ยเคอโหลจดหมายที่ถูกเจ้าหน้าที่คัดลอกมาก็ได้รับการยืนยันชัดเจนแล้วว่าเป็นลายมือของนายพลอักชาเอง อีกอย่างยังมีใบรับรองเซี่ยเคอโหลว่าเขาเป็นคณะรัฐมนตรีลับจักรพรรดิเล่าอย่างช้าๆ ขอบคุณที่รับฟัง แต่งงานกับนางสนมโง่ ทางช่อง Rabbit Novel โปรดกดติดตามเปิดเตือนเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป และสามารถสนับสนุนช่องได้ในทุกช่องทาง ขอให้มีความสุขสนุกในการฟัง ขอบคุณค่ะ